เกิดความสมัครสมานสามัคคี ร่มเย็นเป็นสุขนะเหมือนกับ เหมือนกับพระบางที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็น ไปที่ไหนก็ ก็นำความร่มเย็นไปสู่ที่นั่นนะเหมือนกับพระแก้วมรกต เพราะว่าเป็นพระยุคเดียวกันพระแก้วมรกตนี่ก็ ไปอยู่เมืองไหนก็ทำให้เมืองนั้นสุขสงบร่มเย็น เมืองที่มีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง มีพระประจำเมืองที่ท่านนำความร่มเย็นมาให้ ก็ เมืองนั้นก็จะ สุขสงบร่มเย็นแล้วก็จะเจริญนะเจริญด้วย ด้วย ด้วยวัฒนธรรมนะไม่ใช่เจริญด้วย ด้วยเทคโนโลยีหรือว่าจะเดินด้วยอย่างอื่นถ้าเจริญด้วยอย่างอื่นนะ มันเหมือนกับเจริญนะแต่ว่ามัน มันมีความ มีความหม่นหมองมีความ เร่าร้อนใจมัน มันไม่ได้เย็นใจ แต่ถ้าเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ทาง ข้อวัด ปฏิบัติของพระที่ท่านเดิน เดินธุดงค์เดิน บิณฑบาตเป็นกิจวัตรเนี่ยก็ เมืองนั้นก็จะมีความทรงสุขร่มเย็นนะเพราะว่า กิจวัตรของพระเนี่ย บุพพันเหบิณฑปาจันจะนะ ตอนเช้าเที่ยวบิณฑบาตนะเป็นกิจของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ดังนั้นท่านก็จะบอกกับพระที่บวชใหม่ พระที่บวชเข้ามาในพระศาสนาว่า ตอนเช้าให้เที่ยวออกบิณฑบาต บุพพันเหบิณฑปาตันจะ ตื่นเช้าตื่นเช้า ก็คือเที่ยวบิณฑบาตเป็นจิตอย่างหนึ่งนะเป็นจิต เป็นจิตของพระทุกรูปนะ จึงเป็นเป็นวัฒนธรรม ที่ ได้ เห็นแล้วก็จะนำความซึ่งความ ร่มเย็นมานะความสุขสงบร่มเย็น แล้วก็ อานิสงส์นี้เกิดมาจาก ที่เป็น เมืองที่มี มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เมืองหลวงพระบางนี้ก็ได้ชื่อว่าพระบางพระบางที่เป็นพระประจำเมือง จึงได้นำรูปหล่อ รูปหล่อได้นำ รูปเปรียบของพระบางเนี่ยมา ทำพิธีหล่อเพื่อให้ เพื่อให้ เจดีย์ที่ประดิษฐานนี่ก็ มีความร่มเย็นสำหรับผู้ที่มากราบไหว้ หรือผู้ที่เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพทอง ที่จะบรรจุหล่อในในองค์ ในองค์พระบางในองค์พระพุทธรูปขององค์พระบางนี่ก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุข ในตระกูลในครอบครัวนะมีความสมัครสมานสามัคคี พ่อแม่พี่น้องรักใคร่กลมเกลียว มีความสมัครสมานสามัคคี มีความเมตตาต่อกัน ครอบครัวก็จะร่มเย็นเป็นสุขได้